สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เรามาดูเด็กใหม่แต่ใจรักนะคะ ของแดนเซอร์ RB ระเบียบวาทะศิลป์นะคะ เด็กใหม่ซิงซิงสดสดปีนี้นะคะ แต่ก็โชว์ความสามารถได้สุดยอดนะคะ ยังไงก็เข้ามาให้กำลังใจน้องๆนะคะ มีอะไรก็มาหยิบยื่นให้น้องๆได้นะคะ ทำได้เต็มเหนียวเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ถึงว่าจะเป็นเด็กใหม่แต่ก็มีใจรัก เริ่มพัฒนาตัวเองเพลงหนึ่งสองสามนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูเอกบิ๊กโชว์นะคะ ภาพสวยๆนะคะ เสียงเพราะๆนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมยายwandee ชาแนลนะคะ แล้วอย่าพลาดนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามคลิปดีๆสวยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูเอกครูมินิเอกบิ๊กโชว์นะคะ แล้วก็น้องๆแดนเซอร์ RB ด้วยนะคะ ถึงเด็กใหม่แต่ใจเต็มร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ